อันนี้ไปลาวมาน้ำไม่เบียดพี่น้องเอ้ย อันนี้ ลาวมาน้ำไม่เบียดอีก
โอ้เจ็บฉันหนีไปซิอีกแล้ว
เฉพาะเสื้อน่ะก็แมน ผ้าเสื้อน้ำมันนี่ก็แมน แล้วก็ตามมาตู้ตัวนี้ยังน่ากลัวตัวนี้ มีแต่แนวพร พอแห้งเจ้าเพื่อสิหาจ่ายบาทเอ็ดเอา
เดี๋ยวเผานั้นแม่สิตกอยู่หรอ
อ่านเอาเด้ คอยเด้อคอยเด้อ อ๋อผูกพี่น้องเอ้ย เอ็ดระวังเทิงผูกทางนี้กะใช่ เนี่ย ดีใจแห้งลายเห็นกระจกฮอดบ่อยากไปทางใดเลย ยืนแต่อยู่นี่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับบ่เสียงพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ผู้พี่น้องเอ้ยจักแม่นยังอยู่ข้างหลัง ทางบ่เสียง อมทุ่มอยู่นี่เนาะ คอยไต่คอยเงียงมาบ่เสียงกับพี่น้องเนาะยามมันล่มพี่น้องเอ้ยผู้มาแต่ทางเส้นในเมืองผู้พี่น้องเนาะเป็นตู้ ใส่เสื้อผ้าหน้าแพเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของไผบ่ได้พี่น้องเนาะนี่แหละ ทางน้องมูเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ หลายรอบเลยได้พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้กะป้อมื้อนี้ก็จัดหนักจัดเต็มอีกพี่น้องเอ๋ยเนาะ ดีแต่ว่าบ่แม่นตู้ ซักเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า เนาะก็หวังว่าได้ตู้เสื้อผ้าหน้าแพมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเสื้อผ้าแล้วก็สิไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเนาะก็สิบ่ได้วาง แบบจะเจือไปนะพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยเอาเนาะกับพี่น้องเอ้ย เป็นตู้แล้วก็เป็นกุทางกระมังเนาะที่บ่เชียงจะมามอบให้ทางน้องโมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาจังไดก็ขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีเนาะอีก พี่น้องเอ้ย เป็นพี่ พัชรินเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ก็หน้าเพิ่นก็ทางพี่เพิ่นและภายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะให้ทางบ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญ เป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะสร้าง หัวกองอยู่วัดบ้านของทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ได้ มีรายชื่อของทางพี่เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะที่ว่าติดป้าย มีหินแกะสลักข้างในพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็อีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะไหนก็สาธุ อนุโมทนาบุญกับพี่หลายๆเด้อเนาะสำหรับทางบ่เสียงในนามสะพานบุญเนาะจังไดก็ขอให้พี่และภายในครอบครัวให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ พี่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะสาธุเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปคุดไปคุยเบิ่งน้ำกัน เตรียมยกย้ายยกขึ้นเทิงพอแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเด้ดีเนาะสิเอาลงได้บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะไปหาคนอันนามาโจมซอยก่อนพี่น้องเอ้ยโธ่พี่น้องเอ้ย ผู้ ซองมันก่อนมาเชียงกระจกคือใสแท้ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อสีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่ตาไว้ก่อนมาเชียงก็เห็นแต่ตะพะกับพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะนี่แหละก็นี่ก็กระถางใส่น้ำมาเพิ่มอีกใน ห้องน้ำเนาะทางพี่เพิ่นบอกทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ย เป็นตู้นี่เบิ่งรถพี่น้องเอ้ยรถลาย ตืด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 โมเมนตู้เสียงเพลงได้พี่น้องเอ้ยเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า <laughs> มีกุญแจยังล็อกก่อนยังเรียบร้อยเนาะ ผู้ ทางพี่ใจใครล็อกฉบับนี่มาเลย
ฮะ ตู้ข่อยขึ้นมาพี่บัดนี้
ฮะ
เอาตู้ข่อยขึ้นมาพี่บัดนี้
จักแล้วยังมาอยู่
เออตายแล้วบัดนี้มาผิดเงื่อนแล้ว
ผู้ดี
เขาบอกให้ไปลงพูนบรรทัดถูกมันมาลงจังโพนซิมบัดนี้
ใช่ป่ะ
ฮะ
มือน่ะลืมเอาคืนในข่อยได้มือนะฮะ
อยู่หมู่บ้านมันกระทันเนาะ
แม่นจะตั้งอยู่เดินเลย
แม่มันจะมาบอกด้วย
โอ้มาเบิ่งอยู่หาแม่นมาจัก
อย่าที่สั่ง
บ่ <laughs> มายังคือจับฉากมาบัด <laughs>
ยันบ่เสียงบ่ให้อะจ้ะ
จับฉากมาคู่ด้วยบ่
ของข่อยอีหลีอันนี้ฮะ
โอ
เนาะ
้
บ่มันคือมือเด้
น่ะ
เขาแก้วแตกมาจังมันอ่ะเขาแก้วตัวแตก
อ๋องาม
เอาเป็นตู้ เนาะพี่น้องเอ้ยตู้ใส่เสื้อผ้า
ไม่ทับฝน
ของข่อยโตตั้งอยู่เดินมือนะฮะดิ
เออ
แม่นให้เจ้าดีใจซื่อๆเจ้าอย่าหายเด้อ
ให้ได้ไหมบัดนี้
ให้แม่ <laughs> ฉันคอยแก้เมื่อได้ใช่ อันนี้ไปลาวมาน้ำไม่เบียดพี่น้องเอ้ย อันนี้ ลาวมาน้ำไม่เบียดดิ
ไอ้โซเจ็บเป็นหนีไปเสียอีกแล้ว
เฉพาะเสื้อน่ะก็แมน ผ้าเสื้อน้ำมันนี่ก็แมน แล้วก็ตามมาตู้ตัวนี้ยังน่ากลัวตัวนี้ มีแต่แนวพร พอแห้งเจ้าเพื่อสิหาจ่ายบาทนี่ เอารถบาทนี่เงี้ยงเบิ่งอยู่หาแบนนะเห็นตัวเองบ่เป็นนี่ได้ ตกใจอยู่บ่
อยากง้อ
ตกใจอยู่บ่เห็นตัวเอง คิดว่าตัวเองงามบ่
ทีละ
ขี้ร้าย ว้าวขี้ร้ายนี่ได้ เบิดเท่านี้แล้วโอ้ทางนั้นก็ห้องใจแจ้วอยู่ อันนี้ ข่อยเอามาโชว์ให้ซื่อเด้อนี่เจ้าน้อยข่อยสิแก้เมื่อตู้อยู่เฮือนข่อยนี่นะ สิเฮ็ดเพิ่นคือมือรถจักรเมื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามนั้นแหละเนาะ
จักแกไปแล้วแกละผู้
ฮะ
แกละผู้
แก้เลย ว้าดอก อ๋อไปนี่ได้คืออย่าแก้เดี๋ยวถามก่อน ถามด้วยความมั่นใจก่อนนะใช่ไหมขออยู่ใช้ เอา
เราหูแล้ว
หูนี่ได้เอาหูนี่ได้เว้าให้พี่ให้น้องฟังก่อนเอา
เวลาว่าน่ะมาย่อตู้ แล้วเราก็เดาไปเองนี่เราก็ว่า ตู้เย็นหรือตู้ใส่ผ้า
เวลาบอกเราก่อนบ่
บ่
ห้าม
ยังบ่ได้บอกเลย
เราหูแล้ว
มาฮอดเฮาบ่ได้บอกได้มาฮอดแล้วก็ให้เพิ่นเฮาว่า เออ มันเว้านำก็บ่เว้ามื้อเช้านี้ว่าสิบ่มาได้คันมันพี่เพิ่นบ่ให้ซื้อแนวล้างส้วมมาให้นี่
มั่นใจเราได้แก้เลย
เอาขึ้นมาเฮ็ดจังได๋ เอาค่ะ
เอามีดเลยซะจวดรถบ่ยังลาย ใช้ปาดแห้ง
คือสิมั่นใจขนาด
มั่นใจเกินร้อยแบบนี้เอารถ ระวังไม่ใช่
เฮ็ดมันบ่ออกก็แสดงว่าบ่ได้
เจ้ากับปาดให้มันถึกทางแน่ ดู เอาบาดนี้ ดีแต่ว่าบ่มีตู้เครื่องเสียงมานำเนาะฉันน่ะพอแห้งพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวพอเลย
พ่อนเลยบ่ มั่นใจว่าสิพ่อนเป็นนะ สามซ่าอยู่ลองสามซ่าอยู่เอา
อย่าปาดเด้อตัวนี้หาดึงอยู่เด้ อย่าเด้ อย่าเด้
เอาบาดนี้เนาะตู้นี่สิบ่นักปานใดหรอก เพราะมันเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย ธรรมดา
ออกเลย
บ่ซบใส่มันหลุดออกเพราะว่าบ่เชียง ขนาดคอยแดนได้นี่ เพราะว่ายันมันล่ม
เขาบอกแล้วจะต้องแรงของเพื่อนเฮามันจะบ่หลุดนะ มันจะใกล้เลยนะ
แม่นั่นแหละ
อันนี้ได้สองเฮาบ่
ไปเอากระถางลงมาก่อน
พี่โมของเจ้า จะไปปาดเยอะนะฮะ
ของเออชนเราถามหาอยู่กินนี่
เอากระถางนี่ก็แม่นกระถางนี่เอาไว้ในห้องน้ำอีกจำนวนหนึ่งเด้อ
โดย
ลองแกะเบิ่งหามีหยังอยู่นะฮะ
เขาบอกบ่มีหยังแล้วเบาๆ
จะ
อ้าวมีเฉย
บ่มีอยู่
อันนี้ของเจ้าอันนี้ของคอย
ถ้วยโฟมเอามาเพิ่มอีกมื้อนั้นมันบ่พอ
อันนี้ของเฮาตี้เนี่ยอยู่ห้องน้ำเขาก็บ่มีเนี่ย
ตัวนี้ก็ ทางดำเนาะ เอาพอดีแล้วสาบานนี่พี่น้องเฮ็ดนี่ได้เฮา หอดแอวอะไรพี่น้องเลย คือแบบนี้ไปใช่ โอ้รถข่อยเพื่อนยวดรถ สะเนือนเบิดที่ปานแผ่นดินไหว
เออบ่เป็นหยังนั่นหรอกคือไปเฮ็ดแต่ของเราเฮ็ดเองไง
ปานแผ่นดินไหว เฮ็ดค่อยๆเด้อยกน้ำเด้อ
ถูกทาง
ยกน้ำยกน้ำ มันนั่นอยู่ดอกบ่ค่อยนักปานใดหรอก เริ่มเด้อ ลงมาก่อนน้องโมเจ้านะ พอคอยในกว่านะ
เป็นเงื่อนอะไรวะ
โยกขึ้นถึงเฮือนนู่นแหละ ก็ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
ไอ้ที่ให้ยกมือน้อยเด็กหักเลย แบบเรียกอะไรนะ
คันว่าเป็นของเฮานี่หนักเท่าใดก็ยากแล้วเนาะ
หัวตำเลย
เอาค่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าประมาทได้
เอาเด้อเรียกเด้อ
ขึ้นเฮือนซาน
ย่อขึ้นสูง
ยับออกลูกยับออกยับออกเจ้าซอยยังบ่ได้เพิ่นยับออกจักหน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ยยับออกก่อนยับออกก่อน เฮ็ดเอา
อย่าเผาดันแม่สิตกอยู่
เอาเด้ คอยเด้อคอยเด้อ อ๋อผูกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดระวังเทิง เฮ้ยบุดวิด
สองคนจะได้ เอา
พักแน่เดี๋ยวไปอ่ะปรุงลงก่อนปรุงลงก่อน ว้าย
น้ำเต้า
พูดแล้วนี่เนาะ
โอ้ย
เสียงไงนี่
ลงเอ็ดดี้
ไปห้าก็ขึ้นมาครั้งแรกเลย
ไปยับมาก่อนลูกยับมาก่อนป้ายับมาก่อนเด้อ อ๋อสะพลขึ้นมาครั้งแรกได้นี่เนาะโอ้ตายเดี๋ยวนี้มือข่อย
บ่อยากได้ดอก
แม่นเนาะ
อยากได้ตะเวนวะ
บ่แม่ก็บ่อยากได้พอไปเรียนมาโตเลย
โอ้
คันว่าเอาตัวบ่มีแหวนคืออยู่
โธ่
เห็นแต่หน้าคืออยู่
ลูกกี่ดอกนี่เนาะ เอา ใช้ คอยเด้อคอยเด้อโอ้พี่น้องเอ้ย
สูงพอแล้ว
ไหน
พอแล้วเอาเข้าไปยิ้มชุดพอแล้ว
หัวเขียวด้วยนี่
เพราะมองนี่ตั้งเทื่อมื้อหน้าสิได้เอาเสื้อมาไว้พี่ เวลาให้ตาภาพเบิ่นนอนใกล้คันนะ
ดูเอาไว้ทางคุณบอกเชียงบอก
ให้เสียวเสียวหน่อย
ฮะ
ตัดพอดีติดประตู
พุ่นบ่สาแจพุ่นบ่
ใครว่าเอาขันหอกคืออยู่
ให้เพิ่นอยู่พุ่นแล้วเนาะ
แม่น
เออแม่นเนาะ
สนาม
เอออยู่นี่ก็ได้เนาะ
เออไว้ผู้
บอกมันเป็นสิตันประตูบอกเอี่ยมนี่นะไว้ทางนี้
น้าไว้เนี่ย แย่ทางในบ่
ข้างนี่ได้พอดีเลยนี่ เอาน้ำมาก๊อดเนาะ เดี๋ยวจะได้นี่ได้พอดีแล้ว
ก็ย่อได้
น้อง
ไว้ได้ค่ะ โอ้น้ำจะกินเย็นๆเนาะ จ้ะ ลองคอ
มีแต่เครื่องลาวบ่เด้อนี่ฉัน ทำสีใจเจ้า จบงานนี่ข่อยปล่อยให้เจ้าเด้อ
หม้อก็ต้องแก้ที่ออกเด้อบัดนี้ถึงไงได้บัดนอนเด้อบ่แก้ออกก็ยากเดี๋ยวเวลาลูกจะเงียบจะยังมันจะสบายนะ
เด้อแม่นแล้ว
บริแก้วสิเอาตัวเก่ามาห้อง
จังบ่แม่น
อืม
มานี่เนาะอยู่ย้ายเข้าใจนี่พอดีเลย หาลูกยับออกเด้อ
บัดจิ๊กซอว์น่ะมันจะไปนะ
หามาบาทนี่
อัตราหาไปอยู่หม่องเดียวกันเด้อ
โธ่เนาะอันนี้เพิ่นก็เบิ่ง
เอ้า
อ้าวโอเคบาน โอ้มี แว่นเยียงนะกะ งามกูเก่าแล้วบาทนี่ ช้ำชิเยียงแบนนี่
จ้องกระจกจ้องกระจกเลยด้วยจ้องกระจก
เจิมช่วยโอ้เปิดตู้เบิ่งแน่
บอกงี้กระจกวิเศษบอกข้าเถิด
ไข่งามเลิศในปัตตภี
ใครงามเลิศในปัตตภี สามโมแน่นอนเนาะ
โอ้งามเนาะ
โอ้สีงามเนาะ
แม่นเลยนี่
มันมีอีกสีขาวแต่ว่ามันยันว่ามันเปื้อนเร็วสีขาวนะ
แม่นสีนี่แหละงาม
ลองเปิดเบิ่งอยู่ข้างในน่ะมีหยังไง โล่งบ่เลยบ่
ผักอะไร
ช่องมึงอยู่ฮะ
อย่าเข้าไปนะ
ห่วยอย่าเข้าได้ ออกมานั่นยากได้ฮะ
ระวังแต่นี่เด้อนี่
เนี่ยมันมีอันนี้แถมมาด้วยเอ่ะ
เป็นเหลี่ยมบ่
เนียนบาท เพราะว่าของสะบนกับบาทเพื่อน
เออแม่นน่ะนะ เป็นเหลี่ยมเนาะ
เอา
ฮะ
โอ
โอ้ตัว้นี้ใส่กับเจได้เนาะ
พอตายไก่ตึกมาเทื่อคืน
คักๆบัดนี้อันใช้ดงไปเอาคนน้อยขึ้นมาอยู่หาน้องกระมุนมาเบิ่งอยู่หา ไป
ไปเอาน้องมัน น้องมันอยู่ดุม
ไปแล้ว ไม่ยังชาเออล่ะนี่
จิ๊กซอว์
กิ๊กซอ
โดย
ไม่ คือว่ากิ๊กซอเป็นแบบใดนี่คือบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ มีลูกสองคนนี่ก็ยังบ่เคยพ้อจักเทื่อได้บ่เสียงกันแบบนี้
เขาก็ฮักก็เห็นนี่แหละ
เนาะเพิ่นเฮ็ดแบบใดนี่นะ
เด้ มาในแม่โม
ให้แม่ไปต่อแม่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
มาต่อไว้
เออกิ๊กซอติ
ให้น้ำมันต์คานลิ้นมันจะนุ่ม
โอ้ยจนได้ลูกซองแล้วยังบ่ฮู้ได้บ่เสียงก็นึกว่าเป็นหยัง
เขาก็ลองมันเมืองสวรรณเขตนี่ฮะก็เห็นอยู่ในเมืองแหละ
เนาะ เย้มาเลยเฮ้ยเฮ็ดเอาย่างไป
ไปไป
ไปเร็ว
มาสุดแล้วนี่ นี่มาข้ามนี่ไว้
ไปการไป
ตัวนี้ได้ออกบ่
เอาออกแล้วตัวนี้ออกก่อน เอาออกไปต่อขาพ้น
โอ้คักแท้นี่เนาะ เท่าไรนี่ล่ะนี่นะ
อันนี้เขาขายอัน4 แผ่นนะ220,000
4 แผ่น220,000
ซื้ออยู่ในเมืองอยู่
ทั้งเบิดนี่จักแผ่นนี่
8 แผ่น
8 แผ่น 500,000เนาะ โอ
400,000ไป้
ผู้ไปเลยถือใจเพิ่นแล้วบาดนี่
ยังดูนี่
นุ่มนุ่ม
เงียงเบิ่งแว่นอยู่ฮะ
เบิ่งแถวจะฟองจักเล่มเลย
โอ้กิกซอเนาะ
โอ้โหมันตัวคล้ายไฮเบอร์นี่
เออ
มันบอกเขาว่าได้ ประมาณ5 เมตรแต่มันทำมาบอกโอ้บ่หอ2 เมตร
คัก
บอ
เนาะ
หาแม่คือสลาคือต่อมายาวอย่างนี้
ก็เป็นคนมันอยู่
อย่าไปโทษเขาบอ
โอ้ โหพี่น้องคักแล้วนี่เนาะ
เขาบอกพี่
เอาเออล่ะคือจะก็ออกเลยแท้ มันมีแต่สองอันเนาะ
ฮะ เด้
มันมีแต่สองอันเนาะ
เด้
ต่อไปพี่ได้
ต่อมาทางนี้ได้ต่อมาทางนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้เฉพาะของเล่นเด็กน้อยบ่นี่นะ
แม่นให้เพิ่นค้านเพิ่นจังบ่เจ็บก็ว่า
อ๋อ
ที่จริงเราอยากได้ตัวเป็นต้นหนังสือแบบมันบ่มีอยู่ละอยู่ลาวค่ะ
โอ้โห
มีก็ต้องสั่งซื้อทางมันออนไลน์อย่างนี้แหละ เอาเห็นตัวเองแล้วบัดนี้
เฮ้ย นี่บุมีทางนี้นะ
เอ้า
เอาไปบัดนี้ ไปเลย ไปบ่
โอ้มันนี่นะสิได้ยืนได้เบิ่งกระจกนี่แหล้วเบิ่งแล้วนี่
โอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ดีใจผู้กระดิกกระดิกโอ
เอาเอา
้ แล้วนี่เนาะ แบบว่าเฮาบัดเฮายาเล่นเฮาก็เก็บไว้เนาะ
เพิ่นว่าปูไว้ให้เพิ่นคานเลย เพิ่นก็ไม่เป็นไรเราอะ
แบบนี้นี่ยกย้ายไปอยู่ไสดินก็ได้ได้นี่เนาะเฮาถือไปนี่
โดย แม่นแหละ
โอ้ง่ายง่ายครับง่ายแบบนี้
อันนี้เราทานจะหมดฮะ
ผู้ใส่สีเหลือง
แต่ว่าซื้ออยู่
โอ
สวรรค์ชัย
้
ตลาดเขาได้เรือนชั้นหนึ่ง <laughs> อ่างทองแล้วนะ
หักแล้วตอนนี้เนาะ ป้าโต เสือไปถึงยังคือดำแท้
ปิดข้างนั้น
กู
โทรศัพท์ก็อยู่ลืมเนาะ
คักแล้ววันนี้ถึกใจพูดแล้วเพิ่นผู้เนาะลูกใบๆอยู่
ประมาณหนาวแท้
เนาะ ฮ้อน
หนาวเลยปู่
เอาเนาะมีแต่เครื่องของสิ่งมีค่าคุณภาพเบิดเลย ขึ้นอยู่กับทางพิระบัดนี่ ว่าเราสิรักษาแบบใด รักษาให้มีคุณค่าหรือว่ารักษาแบบบ่ให้มีคุณค่าเนาะ
ตัวนี้นี่มันต้องมีอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
นุ่มแท้เนาะเบิ่งฮะ
มีอะไร
โธ่ คักอยู่ดอกนี่ใช้ให้ลองเบิ่งอยู่หาเจ้า ไปลองเบิ่งอยู่ นิ่มบ่
อีเจ
นิ่มอยู่บ่น้องโม
โดย
ฮะ
โดย
โอ้ถอดกุญแจไว้เลยบาดนี้ ยังบ่ทันได้ถามตกลงกันหยังเลย คักอยู่ดอกนี่
จะของใครทุกอย่างแล้วเนาะจ้ามาเลยนะ
หนู คันว่าไผขี่ผ่านมาเฮือนเรานี่แม่นเรียบร้อยรถพี่น้องเอ้ยอย่าผ่านมาก็ได้บอกล่วงหน้ารถนี่นะ คันขี่ไปแล้วนั่น ยันมาแก้ข่าวรถ
ใช้งามบ่
<laughs>
งามบ่
โอ้ เป็นตู้สี่ห้อง อันนี้แหละเอาไว้ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรเด้อ
โดย
มีแต่ว่ารักษาอย่าโลโก้ได้อย่าไปแกะออกนี่นะ งามแล้วนี่นะ
ซื้อเลขบ่เคยถูกจักเทื่อ
ใช้ลองเยียงเจ้าของเบิ่งก็คักอยู่
งามอยู่บ่
ได้
ฮะ
คิดได้
คิดว่าเจ้าของประมาณจักเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
บ่งาม
ฮะ
นี่สนผูกบักหลาย
<laughs> ผู้ทางนี้กะใช่ เนี่ย ดีใจแห้งลายเห็นกระจกฮอดบ่อยากไปทางใดเลย อยู่แต่อยู่นี่
แขวสิบ่ออก
เอาให้เพิ่นอยู่หั่นแหละ คักแล้วคักแล้วบาดนี้
จะเบิ่งเด้อนี่พาไปป่านี่มีแต่น้ำเลย
ฮ้อนได้ฮ้อนแห้งเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเนาะเสื้อน้ำมันกะ เดี๋ยวมันเฮาย่างเรื่อยมันก็ยับนี่มันก็ติดเองมันหรอกนี่นะมันบ่ยับหรอก
เวลาเราตอบ
ตอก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 ตะปูใส่ ตะปูดอก
อ๋อ เพราะว่าลมทางล่างมันทางขึ้นมาเด้ มันก็เลยยับ
ไม่เฮ็ดมัดมือสิได้บ่มื้อนี้ แค่ออกแค่เข้า
บ่ไปทางใดเลยทางนั้นเนาะ
น่าถึงแล้วบัดนี้ นี่
ตัวก็ชิลองมาเรื่องนี้ถือ
โอเคไปได้เลยค่ะ
เอาว่าดีน้องโมไปนั่งอยู่ข้างตู้ก่อนบัดนี้ไปลองไปนั่นก่อนเป็นได้คิวอยู่บ่ บ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่
โอ้
หันหน้ามาพี่บัดนี้
ไปได้ชนเฮา
แป๊บ
บ่ได้อยู่ได้ชนเลย
ไป
เขาบ่ใส่เป็นลมได้เดียว
ฮ้อนเนาะป้าซะเนาะเดี๋ยวจังน้อยไปเชียงกันจังน้อยกังลง เดี๋ยวพูดคุยกับบอกทางน้องโมเพิ่นก่อนบัดนี้
มีแห้ง
ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงเนาะ ให้เพิ่นยืนหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถึงใจเพิ่นแล้วนี่บัดนี้ คนยังบ่มีแขวใช่ไหมเนาะ เอาโอเคบัดนี้น้องโม เป็นนี่ได
งาม
ฮะ
งาม
คิดว่า ความฝันบ่หรือว่าเป็นจริง
ความคิดเป็นจริง
เป็นจริงบ่อ๋อเป็นนี่ได้บายเบิ่งน่ะคิวอยู่บ่
โดย
อ๋อบ่ได้ ลองอัน บายเบิ่งก็ลองลมเบิ่งอยู่หอมนั่นคิวแบบแรกนะ คือของใหม่อยู่บ่ <laughs> โอ้ย คันแม่นกินให้ได้สิให้ชิมซะดอกพี่น้องเอ้ย ว่าสิจางหรือว่าเค็ม <laughs> โอ้ย เอา โอเคเนาะ บัดนี้ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเด้อ ตู้เสื้อผ้าหน้าแพรมีแล้ว เฮ็ดจั่งใดต่อ
เอาเครื่องเข้าไปเมี้ยน
และที่ผ่านมาเด้
มันบ่มี
บ่มี ก็เลยเป็นจั่งซั้นเนาะ
โดย
บัดนี้มีแล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เก็บเครื่องเข้าเมี้ยน
นั่นแหละเด้อ
โดย
บ่ให้เฮ็ดคือเก่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เมี้ยนพับไว้ดีๆ แล้วบ่ให้หกให้เหื้อ สะอาดสะอาดบัดนี้เด้อ เพื่อหยัง นี่แหละ ผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นตัวนี้นะเด้อ หวังว่าสิแก้ปัญหาตัวนี้ได้สำหรับเจ้าเด้อ
โดย
ได้ดอกบัดนี้พี่น้อง ได้ตู้แล้วกะ ก่อนหน้าเรายังว่าเราบ่มีตู้เนาะ อ้าว งามเนาะ
โดย
สีนี่งามพี่น้องเอ้ย เด้อ เอา ซะเนาะ มีแต่ว่ามองกล้องก่อนบัดนี้ ที่บ่เชียงมามอบให้มื้อนี้เด้อ มาเป็นสะพานบุญให้ทางพี่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพุ้นแหละ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าหน้าแพร กับพร้อมด้วยทั้งกระถาง แล้วก็กับอันโพมน้ำกินนี่นะ บ่เชียงซื้อมาสมทบเพิ่มกินนี่เด้อ
โดย
เป็นของทางพี่ใจดี พี่พัชรินเนาะ คนใหม่หรือว่าครั้งแรกเลยเด้อนี่
โดย
พี่พัชริน อยู่ทางต่างประเทศพุ้นแหละเนาะ เอา นบมือคือเก่าคือเดิม ฝากอวยพรอวยชัยให้เพิ่น แล้วกะเว้าออกมาว่าสิเฮ็ดแนวใดเสื้อผ้าหน้าแพรบ่ให้มันคือเก่า เอา
ขอบใจเด้อแม่
ใช่
แม่ใหญ่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศที่ฝากเงินมาซื้อตู้ให้ลูก ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี แม่ช่วยส่ำใดก็ขอกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ขอบใจบ่าวเชียง ที่เป็นสะพาน <laughs> สิเป็นสะพาน
โอ้ย ข้อยจนเมื่อยแล้วนี่
<laughs> สิเป็นสะพานบุญให้เนาะ ขอบใจ
โอ้ย เอา มันเหนื่อยเลยพี่น้อง ไว้ก็ว่าเลยเนาะ เห็นกันซุมื้อ <laughs> เอา วันนี้เด้อ หลังจากพุ้นแล้ว เดี๋ยวบ่เชียงสิมาอัปเดตเบิ่ง
โดย
ว่าเป็นจั่งใดแบบใดเด้อ หลังจากได้ตู้แล้ว เอาให้เพิ่นยืนเด้อ บัดนี้เพิ่นสิได้ยืนอยู่ในละบัดนี้ ถึกใจมันแล้วนี่พี่น้องผม เอา มองกล้องแน่ ขอถ่ายรูปนำแน่ เอา นบมือ นบมือ หนึ่ง สอง อ้าว โอเค บาดนี้
ไป
ไป บาดนี้ลงเฮา บาดนี้ เรียบร้อย บาดนี้เนาะ โอ้โห พี่น้อง ไอ้เฮือนเรานี่จังน้อยเต็มแล้วนี่ บ่อยากลงทางนี้เนาะ ไป ไป ลงก่อน ไป โอ้ย ฮ้อน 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 ใส่เบิ่ง มา
ໄປ ເດລົງ.
ໄປໆ ຄ່ອຍໆເດີ. ຜູ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນະອຸ້ມ.
ລືມເອົາຂຶ້ນມ້ຽນ.
ໄປໆ ລູກ ຄ່ອຍລົງເດີ. ຮະ ເນາະ ນີ້ເລີຍ ອັນຖ້ວຍໂຟມ ຜົມຍັງເອົາໄປເກັບຂຶ້ນໄວ້ພຸ້ນແຫຼະ. ຕໍ່ກະຖາງນ້ຳນີ້ກໍເອົາໄປໄວ້ຫ້ອງນ້ຳເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ເປີດໄວ້ເພື່ອພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາມື້ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຊິໄດ້ໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ ແລ້ວກໍສະດວກສະບາຍ.
ນ້ຳຢາຂ້າງຫ້ອງນ້ຳກໍຊື້ມາໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ.
ມີຫ້ອງນ້ຳຢາຂ້າງຫ້ອງນ້ຳເລີຍ. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວຊະເນາະ.
ໄປເຮັດນອນເພິ່ນມື້ຄືນນີ້.
ອໍ
ເພາະຝົນມັນມາແຮງເລີຍ.
ວ່າຝົນກໍຕົກເນາະ. ເນາະ ເອົາ ໂອເຄ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງບືນແກ້ອອກເນາະ. ອັນ ມີແຕ່ບ່ວງຢາງຍັງບໍ່ທັນມີເລີຍລະ ຫາຢູ່ຮ້ານໃດກໍບໍ່ມີຄັບ ບ່ວງຕັກນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນະ.
ມັນກໍໃຊ່ນະ.
ແມ່ນ.
ເອົາໄປກິນອັນຢາງນະ.
ເອົາແບບຢາງເດີ. ໂດຍໆ ເອົາແບບຢາງຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່ານັ້ນກໍຊື້ມາແດ່ ເພາະຕອນນີ້ບໍ່ຊຽງຊື້ມາມັນບໍ່ມີ ຢ້ານບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນນັ້ນນະ ບອກໄວ້ກ່ອນ ຊ່ອຍກັນ.
ມີແຕ່ວ່າເງິນໄປຊື້ໝາກຫຸ່ງກັບຊື້ຜັກຊື້ເຄື່ອງຕຳຫຸ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຊື້ບ່ວງຢາງນຳເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ບ່ວງຢາງ ແມ່ນລະ ສ່ຳນັ້ນລະ. ນ້ອງໂມ ໃສຢູ່ໃສ? ໂອເຄເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນນະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໄປກ່ອນເດີ ທາງນັ້ນເດີ. ສາວກະໂປງຮຽນ ໄປຮຽນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ລະວັງເດີຫາເດີ ໂຕະ ປັກໃສ່ພໍແຮງອີກໄດ້ຫາ. ເອົາ ໂອເຄເນາະຊະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເລີຍລ່ະເດີ. ເອົາ ຕັ້ງສະຝົນນຳເນາະ ຍົກຕູ້ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເພິ່ນກໍຄິດຍາກຢູ່ເດ້ ບໍ່ແຊງກ່ອນ ແຕ່ແລກກັດໂຍ. ໄປ ບາດນີ້ເນາະ ທຳຄວາມສະອາດ ຄາດຂູດຄິດໄປ ອີກແຄ່ມື້ດຽວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ກໍເນາະ. ໂດຍ ເອົາເນາະ ຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດງານຕໍ່ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າບໍ່ແຊງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍ ວ້າ ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນລາວຕົນຊິເຕັມ ຈັກແມ່ນຫຍັງແມ່ນຢາບາດນີ້ <laughs> ເຫັນອືຄືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າກັບບໍ່ຊຽງເນາະ ໃນນາມສະພານບຸນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພີ່ພັດຊະດິນ ແລະ ພາຍໃນຄອບຄົວອີກເດີເນາະ ທີ່ຍັງບໍ່ລືມເນາະ ທີ່ໃຫ້ທາງບໍ່ຊຽງນີ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ບຸນນີ້ກັບໄປຫາພີ່ເດີເນາະ. ບໍ່ວ່າພີ່ຊິເຮັດທຸລະກິດການງານ ການຄ້າການຂາຍໃນຕອນນີ້ເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ລາບໃຫ້ລື່ນເດີ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພ້ອມດ້ວຍ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເຂົ້າມາຮັບມາຊົມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງບໍ່ຊຽງຕະຫຼອດມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ໄວ້ມາພົບມາເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີ.